พี่แขคะทำไมคนสวิสไม่ค่อยส่งนางงามเข้าประกวดคะ ต้องบอกตามตรงนะคะว่าคนสวิสเนี่ยเขาไม่ค่อยสนใจการประกวดนางงามเหมือนบ้านเรา เพราะคนสวิสเนี่ยเขาไม่ค่อยดูเขาเลยไม่ได้ส่ง และงานก็ต้องใหญ่เท่านั้นนะวี แขก็ลองถามคนสวิสเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ เขาก็บอกแขว่าขนาดประเทศเขานะใครเป็นมิสยูนิเวิร์สนะเขายังไม่รู้เลย นี่ขนาดการประกวดที่ดังที่สุดแล้วนะวี คนสวิสยังไม่ค่อยรู้เลยจ้า ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่นางงามนะคะ ที่เขาไม่ค่อยดูเนี่ยละครละครเอยเขาก็ไม่ดูเช่นกันจ้า ละครหนังที่คนสวิสผลิตเองก็ไม่ค่อยมี ก็เพราะสวิสเนี่ยเขาเป็นประเทศเล็กมีประชากรแค่ประมาณแปดล้านเจ็ดแสนคน การจะผลิตหนังละครให้คนสวิสดูก็จะไม่ค่อยคุ้มถ้าคนสวิสดูไม่เยอะพอ แถมสวิสนะคะก็มีภาษาราชการถึงสี่ภาษา ต้องทำหลายภาษาถ้าอยากให้คนดูทั้งประเทศต้นทุนสูงไปอีก ส่วนมากนะคนสวิสก็จะดูหนังของเยอรมันฝรั่งเศสหรือว่าของอเมริกาไปเลย อ้าวพี่แขแล้วคนสวิสเขาชอบดูอะไรกันล่ะ บอกเลยว่าคนสวิสนะคะเขาชอบดูกีฬากันมาก โดยเฉพาะฟุตบอลฮอกกี้เทนนิสสกี หรือว่าการแข่งขันจักรยานต่างๆ อย่างสวิสนะคะก็มีนักกีฬาที่มีชื่อเสียงระดับโลกเยอะอยู่นะ เช่นโรเจอร์เฟเดอเรอร์นะคะที่เป็นนักเทนนิสที่คว้าแชมป์แกรนด์สแลมชายเดี่ยว ยี่สิบ สมัย และทางฝั่งหญิงก็ได้แชมป์เหมือนกัน แถมเวลาคนสวิสว่างนะคะ ส่วนมากเขาก็จะชอบไปเล่นกีฬากัน แขว่าแต่ละประเทศนะก็มีความชอบแตกต่างกันนะ ขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมแล้วก็การเติบโต อย่างแขนะคะ ก็เพิ่งมาดูการประกวดตอนอิงฟ้านี่แหละ ขนาดไม่ใช่สายนางงามนะยังทนกระแสไม่ไหวเลย